ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโอชนะจนมาพบปะพูดคุยกับสมาชิก นะครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่อีกเช่นเคย วันนี้ก็มีวัตถุมงคล หลายๆรุ่นนะครับ เข้ามาจะพาทุกท่านไปชมนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราว นะครับ ข้อมูลการจัดสร้างต่างๆ วิธีการจัดสร้างต่างๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ รายการแรกที่ผมนำมาให้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยเป็น พระผงจันลอย นะครับอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ พระครูปลัดวชิระโสพลยาน นะครับพระผงจันลอยเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่มีความสวยงามนะครับ ลักษณะเนี่ยเป็นทรงกลมวรรณะนะครับจะเป็นสี ขาวนะครับผงเนี่ยเป็นผงพุทธคุณเหมือนกันกับผง ดวงเศรษฐี นะครับ แต่ในรายการของชุดกรรมการเนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ย ราวๆห้าร้อยชุดนะครับจะมีการลงนะครับทาบอลสีทองนะครับดู แล้วมีความสุขสวัยนะครับสมชื่อกับ รุ่นจันลอยเลย นะครับใบหน้าของหลวงปู่นะครับในอริยบทที่นั่งสมาธินะครับ กำลังเพ่งภาวนานะครับ ดูมีความเข้มขลังมากบริเวณสังฆติของหลวงปู่เนี่ยจะมีการฝังตะกรุดนะครับชุดกรรมการเนี่ยจะมีตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ได้ทาบอลสีทองนะครับก็จะเป็น สีขาว นะครับวันนี้เนี่ยผมมีมาให้ชมนะครับจริงๆเนี่ยได้มาครบชุดเลย นะครับตะกรุดทองคำตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองแดง จะมีพี่ท่านหนึ่งนะครับขอแบ่งบูชาไปแล้ว สวยงามมากนะครับผมเนี่ยชอบ พระผงจันลอยเป็นพิเศษส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมว่า ชื่อ รุ่นนะครับที่ว่าพระผงจันลอยเนี่ยมีความพ้องกัน นะครับ กับ ฉายาของหลวงปู่นะครับซึ่งฉายาของท่านนี่ก็คือสิริจันโท มีความหมายว่าผู้มีรัศมีมีรังสีเนี่ยดุจพระจันทร์วันเพ็ญ นะครับผมชอบตรงจุดนี้นี่นะครับก็เลยอยากมีไว้บูชา นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงปู่เนี่ยท่านเป็น เรียกได้ว่าเป็น ครูบาอาจารย์เป็นบูรพาจารย์เป็น เขาเรียกอะไรปูชนียบุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับที่ หา เสมอเหมือนท่านเนี่ยได้ยากมากๆเลยเพราะว่า ในภูมิธรรมแล้วก็ภูมิความรู้ในวิชาภาษาบาลีหรือในสายแขนงพระอภิธรรมเนี่ยท่านแตกฉานมาก นะครับท่านเนี่ยเคย มอบ นะครับพระคาถา บูชาราหูที่ว่าราหูสุริยันจันทังปมุจจสุ นะครับ เปรียบเหมือนกับ บูชาและขอให้ราหูนะครับ คาย นะครับ พระจันทร์ออกมาเพื่อให้พระจันทร์มีความสุขสว่างไสวเปรียบดังพระจันทร์วันเพ็ญท่านเปรียบราหูนะครับเปรียบความ มืดความดำความทะมึนเนี่ยเปรียบเสมือนหมอกคือความโมหะนะครับซึ่ง ปกคลุมมนุษย์ปุถุชนนะครับสัตว์โลกไว้นะครับเพื่อไม่ให้มองเห็นสิ่งที่แท้จริงนะครับ นะครับถ้าเราขจัดหมอกนะครับหรือราหูนะครับ คายพระจันทร์ออกมานะครับพระจันทร์ก็จะ สว่างไสวดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญนะครับก็คือเราไม่มีความ หลงนะครับก็จะสามารถ มองรู้แจ้งแทงตลอดแก้ปัญหา นะครับ ในการใช้ชีวิตเนี่ยได้อย่างง่ายดายนั่นเอง นะครับ นี่คือความพิเศษของพระคาถาบูชาราหูแล้วก็ นะครับของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับที่ท่านได้เมตตามอบแล้วก็ นะครับ มอบทั้งพระคาถามอบทั้งธรรมะให้แก่ลูกศิษย์ ส่วนรายการธรรมดานะครับก็จะเป็น วรรณะสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันแต่ไม่ได้ทาบอลนะครับอันนี้เนี่ยคือ รายการธรรมดานะครับ รายการต่อไปนะครับที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะ อันนี้เนี่ยเคยนำมาให้ชมแล้วนะครับเป็นพระนาคปก ในพิธีเลื่อนยศ นะครับปลุกเสกใน พร้อมกันนะครับกับเม็ดยาเลื่อนยศนั่นเอง จริงๆเนี่ยนะครับตั้งใจว่าจะ เลี่ยมไปฝากหลานนะครับแต่พอดีพอไปเจอหลานแล้วก็ลืมเอาให้ นะครับวันนี้นี่เลี่ยมพร้อมใช้ องค์จิ๋วๆนะครับ ไว้แจกหลานแจก เด็กนะครับได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระจิ๋วแต่แจ๋วนะครับให้ หลวงปู่คุ้มครองนะครับลูกหลาน นะครับต่อไปนะครับเป็น เหรียญอุดมทรัพย์หรือว่าเหรียญซื้อที่ดินพระธาตุประทับนั่นเอง นะครับรูปทรงจะเหมือนกันกับเหรียญอุดมทรัพย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโร นะครับ ซึ่งท่านเนี่ยสร้างเพื่อบูชาครูตามรอยครูของท่านนะครับซึ่งหลวงปู่ทองมาเนี่ยก็เป็นครูของหลวงปู่พระมหาศิลาอีกท่านหนึ่ง นะครับซึ่ง หลวงปู่ <coughs> ทองมาถาวโรนะครับใน ย่านนี้ในแถบ ภาคอีสานเนี่ยถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ ประวัติของท่านเนี่ยน่าศึกษามากๆนะครับท่านเนี่ยเดินทางไปศึกษาทั้งใน ด้านวิชาภาษาบาลีและก็สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานรวมทั้ง ไสยศาสตร์นะครับพุทธคมต่างๆมากมายเหลือเกิน แม้กระทั่งกับสำเร็จลุนนะครับในสายของสำเร็จลุนหรือว่า หลวงพ่อเงิน นะครับวัดบางคลานนะครับท่านก็ได้ร่ำเรียน วิชาด้วย นะครับหายากมากเลยนะครับที่พระในสายอีสานเนี่ยจะได้ร่ำเรียน กับครูบาอาจารย์นะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นพระเถราจารย์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเลย นะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้ออัปปาก้า นะครับ แต่พิเศษเนี่ยเป็นอัปปาก้าลงยา นะครับ จัดสร้างในราวๆห้าร้อยเหรียญ นะครับ ลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับแล้วมันแบบตัดกันมีความสวยงามมากนะครับเหรียญลงยาเนี่ยถ้าเก็บไว้นานๆเก็บไว้ดีๆเนี่ย นะครับ อีกสัก ยี่สิบสามสิบ ปีเอาออกมาเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะครับดูมีความคลาสสิกแล้วก็สวยงามอยู่ในตัวเลย นะครับถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยลองจินตนาการถึงหัวแหวนลงยา ลายธงชาติของหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับ อาจจะเหมือนแบบนั้นเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นอักขระพระคาถาหัวใจศรีวลีนะครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่าหัวใจพระฉิมพี นะครับด้านบนถุงเงินนั่นเองนะครับอักขระสี่ตัวลงไว้ว่าณชารีตินะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น นะโมพุทธายะนะมะพะทะ นะครับณชารีติ นะครับ ปฏิรูปังมะอะอุนะครับ จัดสร้างในปีสองห้าหกสี่นะครับรุ่นนี้นะ บริเวณไหล่ซ้ายของหลวงปู่นะครับต่อโค้ดนะเป็นโค้ดเลขสามตัวนะครับเลขสวยมากเลขมงคลนะครับเลขตองสี่ นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ราคาไม่แพงแต่น่าเก็บสะสมนะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ยบอกได้ตามตรงเลยว่าน่าใช้นะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับที่ไม่ใช่รายการพิเศษนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการเป็นองค์พิเศษเพราะว่าเลขเนี่ย เป็นเลขตองแล้วก็เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเป็นเนื้อที่สร้างน้อยนะครับราคาก็จะแพงกว่าเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงก็จะอยู่ราวๆสองร้อย สามร้อยประมาณนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ราคาไม่แพงนะครับแต่สวยงามนะครับดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับแกะได้เหมือนมากๆเลยแล้วก็พุทธคุณเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นเนื้อสูงๆนะครับนั่นก็คือเหรียญหล่อจอบลาภจอบจอบลาภจอบยศนะครับ แต่จะเป็น ในรายการของเนื้อเงิน เนื้อเงินในประเภทของวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะครับจะมีความหนาแบบนี้เลยนะครับหนามากๆเลย ราคาจองเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ในส่วนขององค์พระเนี่ย ต้องใช้ เงินนะครับจำนวน ในปริมาณที่มากกว่าการปั๊มเหรียญธรรมดานะครับ เพราะว่าให้สังเกตดูนะครับความหนาแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเวลาจับเนี่ยหนักเลยนะครับซึ่งเงิน เป็น แร่ธาตุอย่างหนึ่งนะครับที่ มีราคาซื้อขายเนี่ยเป็นราคากลางนะครับตามน้ำหนักเลยเหมือนกันกับทองคำเลยนะครับแล้ว ผมนำมาเทียบกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเหรียญหันข้างนะครับให้ดูความหนานะครับแตกต่างกันมากเลย นะครับ ดูด้านล่างนะครับ แล้วก็ในประเภทของเหรียญหล่อเนี่ย การจัดสร้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยต้องสร้างน้อยนะครับเพราะว่า ในกระบวนการจัดสร้างเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนการปั๊มเหรียญนะครับ มีขั้นตอนที่ยุ่งยากหลายอย่างนะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย รายการในประเภทพระหล่อเนี่ยจึงสร้างน้อย ลักษณะนะครับเป็นเหรียญจอบคล้ายๆกับ รูปทรงเหมือนหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเหรียญจอบของท่านหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเอง ซึ่งในยุคก่อนๆนะครับวัตถุมงคลในประเภทเหรียญปั๊มเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าโรงปั๊มจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ภาคกลางอยู่อยุธยาซะมากกว่านะครับ ครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะนิยม จัดสร้างเป็น เหรียญหล่อ เป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อซะมากกว่านะครับ จะเห็นได้นะครับจาก เหรียญหล่อจอบ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหล่อทั้งสิ้นนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน หลวงพ่อไปวัดกำแพง หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงพ่อถาวัดพะเนียงแตกนะครับต่างๆวัตถุมงคลของท่านในยุคเก่าๆเนี่ยจึงเป็นเหรียญหล่อ นะครับเพราะว่า บางที่เนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลจากพระนครนะครับ โรงหล่อเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับอย่างครูบาอาจารย์ในสายอีสานเก่าๆเนี่ย ในหลังปี สองพันห้าร้อย ลงไปเนี่ยหายากมากที่จะมีการปั๊มเหรียญนะครับส่วนมากก็จะสร้างวัตถุมงคล เป็นพวกเครื่องรางซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นตะกรุดลูกสะกดนะครับผ้าประเกียรติผ้ายันต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ต้องการวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับดูมีเอกลักษณ์ดูมีความสวยงามเนี่ยแนะนำเลยนั่นก็คือเหรียญหล่อนั่นเองนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้เนี่ย นะครับลักษณะ การหล่อเนี่ยหล่อได้เหมือนองค์หลวงปู่นะครับ นี่คือเอกลักษณ์มี มนต์ขลัง ในรายการของเหรียญหล่อแกะเป็นรูปหลวงปู่นะครับหล่อเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์ท่าขัดสมาธิ บริเวณรอบองค์หลวงปู่เนี่ยมีพระคาถาสี่ตัวลงไว้ว่านะมะพะทะเป็นพระคาถาธาตุทั้งสี่ นะครับเป็นพระคาถาที่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆเนี่ยชอบใช้ เขาเรียกว่าพระคาถาตั้งธาตุหรือพระคาถารวมธาตุนั่นเอง อุปเทศการใช้พระคาถา นะมะพะทะเนี่ยก็เหมือนกันกับการ เรียกได้ว่า อิทธิฤทธิ์ต่างๆอิทธิคุณพุทธคุณต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับที่จะก่อเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีธาตุทั้งสี่เนี่ยรวมตัวกัน นะครับ พระคาถานมพะทะเนี่ย นะครับจะเห็นได้นะครับที่นิยมลงเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องรางของสัตว์ ต่างๆนะครับที่ต้องการให้มี ดวงจิตมีชีวิตมีพุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวธนูเป็นสิงห์เป็นเสือต่างๆนะครับเป็นหนุมานเป็นกุมารทองต่างๆนะครับต้องลงนมพะทะไว้ทั้งสิ้น นะครับบริเวณใต้องค์หลวงปู่นะครับมีคำว่าลอป ย่อมาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับ ไปชมที่ด้านหลัง องค์นี้นี่พิเศษนะครับเป็นเนื้อเงิน นำเลิกนะครับมีโค้ด สองตัวนะครับโค้ดงอแล้วก็ก่อที่ระลึก สองห้าหกสี่นะครับมีโค้ดตัวพระแล้วก็ตัวทะ หมายเลข เจ็ดสิบแปดนะครับเป็นเลขเรียงเลขสองหลักสวยๆ องค์จริงเนี่ยสวยมากนะครับแต่ด้วยความวาวของเงินนะครับโทรศัพท์เลยกล้องโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยจับโฟกัสสักเท่าไหร่ มาในกล่องกำมะหยี่นะครับสีม่วง สวยงามมาก นะครับ อลังการมากๆนะครับ จริงๆเนี่ยตอนที่ผมได้มาเนี่ยพระอยู่ในซีนเดิมเลยนะครับแต่ว่า เวลาที่จะถ่ายคลิปเนี่ยก็เลยต้องแกะซีนออกนะครับเพื่อให้โทรศัพท์สามารถโฟกัส ภาพได้ง่ายนะครับถ้าอยู่ในซีนเนี่ยก็จะโฟกัสยากเพราะว่าฟีฟิล์ม ในซีนนะครับ ที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะมีจะสะท้อนแสงนะครับ รายการต่อไปเป็น รูปหล่อ อุ้มบาท นะครับรายการนี้เนี่ยพิเศษตรงเป็นเนื้อเมฆพัด เนื้อเมฆพัดเนี่ยก็หายากนะครับเพราะว่ามีเป็นการจัดสร้างที่ยุ่งยากมากครูบาอาจารย์ ยุคปัจจุบันเนี่ยก็เลยไม่นิยมการจัดสร้าง สักเท่าไหร่ นะครับเนื้อเมฆพัดก็เป็นที่ยอมรับกันว่ามีพุทธคุณนะครับในหลายๆด้าน เพราะว่าการจัดสร้าง ในการเล่นแร่แปรธาตุต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันกับเนื้อนวโลหะนั่นเอง นะครับ ต้องมีสูตร การใช้สูตรการ หล่อสูตรการรวมโลหะธาตุต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดเป็นเนื้อเมฆพัดนั่นเอง หล่อได้เหมือนองค์หลวงปู่มากนะครับ สัดส่วนต่างๆดูสมจริงนะครับด้านหลังเนี่ยมีโค้ดสอหล่อ ใต้ฐานนะครับอุดผงพุทธคุณต่างๆ บริเวณชายสังคติของหลวงปู่ก็มี คำว่าสอหล่อนะครับ เหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับจริงๆได้มาสององค์แต่มีคนบูชาแล้ว รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมรายการนี้เนี่ยผมนำมาให้ชมหลายครั้งแล้วนะครับแต่องค์นี้เนี่ย พิเศษนะครับพอดีเห็นเขาเปิด นะครับเอามาปล่อยราคาไม่ค่อยแพงแล้วก็ไม่มีใครจับเลยนะครับ เพราะเห็นว่าเป็นพระนี่มีตำหนิบริเวณ ขอบนะครับมีการกระเทาะเรียกได้ว่ากระเทาะค่อนข้างมากเลย แต่องค์นี้เนี่ยพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นบล็อกนิยมหรือว่าบล็อกเหล็กนั่นเอง นะครับเนี่ยเป็นบล็อกหูขีดนะครับ เป็นพระกระเทาะแต่เป็นหูขีดนะครับ บล็อกเหล็กด้านหลังนะครับรัศมีวงกลม นะครับดูมีความคมชัดดู มวลสารต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาแตกต่างกันมากนะครับกับบล็อกยาง หลายเท่าเลยบล็อกยางในหลักร้อยกลางๆนะครับ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับตามความสวยงามแต่บล็อกเหล็กเนี่ยต้อง สองพัน นะครับองค์ซ้ายมือเนี่ยคือบล็อกยางนะครับความคมชัดเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่ถ้าบล็อกยางถ้าเลือกคัดสรรดีๆเนี่ย ความคมเนี่ยไม่แพ้บล็อกเหล็กเลยเป็นผ้าแท้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แท้ยังไงนะครับให้สังเกตดูมวลสารนะครับทั้งสองบล็อกเหมือนกันไหมครับ บนตามองค์พระวรรณะเนี่ยสีแตกต่างกันได้แต่เม็ดมวลสารด้านในต้องคล้ายกัน ต้องมีเหมือนกัน ไม่เรียกว่าคล้ายไม่ได้ต้องเหมือนกันเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับจะมี เม็ดดำๆนะครับ พระผงดวงเศรษฐีเนี่ยถ้าใช้กล้องส่องนะครับจะเห็นเม็ดมวลสารขาวๆดำๆนะครับ เป็นเม็ดผงพุทธคุณคล้ายๆกับ มวลสารสีขาวนะคล้ายๆกันกับมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อของ พระปิดตาปลดหนี้เลย นะ อันนี้เนี่ยผมเช่าบูชามาไว้พึ่งพุทธคุณนะครับถ้าไม่มีใครแบ่งปันไปบูชาเนี่ยผมก็จะเลี่ยมกรอบไว้ใช้นะครับเพราะว่าผมมองว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับพระผงดวงเศรษฐีเนี่ย ในอนาคตต่อไปข้างหน้า นะครับชำรุดแค่ไหนหักแค่ไหนแตกแค่ไหนลูกศิษย์ก็จะนำมา ขึ้นคอนะครับเหมือนกันกับ พระผงดวงเศรษฐีของ หลวงปู่หมุนถีตสีโลแห่งวัดบ้านจานนะครับที่ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นะครับซึ่งลูกศิษย์ กล่าวไว้ว่า เหลือแค่หูกูก็ห้อยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็มีบุญวาสนาเพียงน้อยนิดนะครับได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มานะครับเรียกได้ว่าเช่ามา ตอนที่ผมเช่ามานะครับเนี่ยองค์ซ้ายมือเนี่ยพ่อผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนเนี่ย แตก แยกกันนะครับ ห้าถึงหก ชิ้นนะครับอันนี้เนี่ยผมนำมาติดนะครับตอนนั้นตอนนั้นนะครับไม่มีทุนทรัพย์ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับสวยๆเนี่ยเป็นหมื่นนะครับ ไม่มีทุนทรัพย์ก็เลยเช่านะครับองค์ที่แตกองค์ที่กระเทาะนะครับมาเป็นองค์เดียวกันนี่นะครับแต่แตกเนี่ย ห้าถึงหกชิ้นเลยผมก็นำมาพยายามซ่อมนะครับใช้ดินสอพอง นะครับแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับที่มีสีขาวๆนะครับ ผสมกันกับไข่ขาวนะครับแล้วก็นำมา ติดนำมาแปะกันนะครับจนกลายเป็นองค์กลมแล้วก็นำไปเลี่ยมกรอบไว้แขนคอนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อไปอนาคตเนี่ยหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับ กระเทาะแค่ไหนพังแค่ไหนลูกศิษย์ก็จะไปหามาห้อยนะครับ แล้วพ่อผงดวงเศรษฐีเนี่ย นะครับเรียกว่า เป็นพระที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ พุทธคุณนะครับมีทุกองค์มีทุกบล็อก นะครับยิ่งบล็อกยางนะครับจะเห็นว่ามีประสบการณ์ต่างๆนะครับในกลุ่มเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ พ่อผงดวงเศรษฐี รายการ ที่ผมจะนำมาให้ชมต่อไปนะครับเป็นประเภทเครื่องราง เขาเรียกว่ามีดหมอสาริกานะครับจริงๆเนี่ยมีสมาชิกหลายๆท่านนะครับสั่งให้ผมหาให้ แต่บอกได้ว่าหายากมากๆเลยนะครับเพราะจำนวนการจัดสร้างนะ น่าจะร้อยเก้าเล่ม นะครับ อันนี้เนี่ยมีขนาดเล็กเขาเรียกว่ามีดหมอสาริกาเดิมทีมีดหมอเนี่ยต้องใหญ่ อย่างของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับองค์ใหญ่ๆเนี่ยมีขนาดถึงสิบสองนิ้วเก้านิ้วกันเลยเขาเรียกว่ามีดหมอควันช้าง การจัดสร้างต้นตำรับของหลวงพ่อเดิม เหล็กที่ท่านจัดสร้างนะครับเป็นมีดหมอก็เป็นเหล็กธรรมดานะครับเป็นช่างในสกุลของพยุหคีรีตีมาให้ท่านและท่านก็ปลุกเสกนะครับพอมาช่วงหลังๆเนี่ยก็เลยเริ่มมีการ นะครับผสมเหล็กเองนะครับตามแบบตำรับตำราของท่าน นะครับแต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านสร้างมีดควันช้างเนี่ยแจกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เลี้ยงช้างนะครับไว้ใช้ เข้าป่าเข้าดงนะครับ เป็นพุทธคุณติดตัวแล้วก็ยังสามารถใช้สอยนะครับตัดกิ่งไม้ตัดหญ้าตัดอะไรให้ช้างกินได้เลี้ยงช้างได้ นะครับเป็นอาวุธเป็นเครื่องเป็น เครื่องมือนะครับใช้ในชีวิตประจำวัน พอมาช่วงหลังๆนะครับมีดหมอเทพสตาของหลวงพ่อเดิม นะครับก็เริ่มมีการจัดสร้างเยอะขึ้นมามีการทำให้ขนาดเล็กลงนะครับ เพราะว่าบางทีการพกมีดหมอที่มีขนาดใหญ่ขนาดเคืองๆเนี่ยไปในที่สาธารณชนเนี่ยมันจะดูคุกคามนะครับ คุกคามคนในที่สาธารณะจนเกินไป นะครับลูกศิษย์ก็เลยเริ่มมีการจัดสร้างให้เล็กลงเล็กลง นะครับจนเล็กจนสามารถที่จะ มีขนาด ราวๆ สองถึงสาม นิ้วนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ จะมี เหมือนกันกับที่เหน็บนะครับ เรียกว่ามีดปากกาหรือว่ามีดหมอสาริกาได้เลย นะครับเพื่อไว้ใช้พึ่งพุทธคุณนะครับและมีดหมอเนี่ยเป็น ของที่ เรียกได้ว่า มีพุทธคุณเนี่ยชะงักมากนะครับในด้านของมหาปราบสะกดสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับเรียกได้ว่าพกพาไปที่ใดเนี่ยไม่ต้องชักออกมาเลยนะครับเรียกได้ว่าภูตผีปีศาจต่างๆเนี่ยกลัวเกรงกลัวมากๆใน อำนาจของมีดหมอเนี่ยคล้ายๆกับของแพ้ทางกันเลย นะครับ ซึ่งหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยก็มีการจัดสร้างมีดหมอเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีสองรุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ นะครับแต่มีดหมอสาริกาเนี่ยมีแค่รุ่นนี้เนี่ยรุ่นเดียว นะครับลักษณะนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้บริเวณ นะครับ ฝักของมีดหมอเนี่ยก็จะมีขั้นนะครับสามขั้นอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นสามกษัตริย์หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ส่อง ดูชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับ ด้านในนะครับจะมีพระคาถาลงไว้ว่านะโมพุทธายะเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับ มีดหมอเนี่ยเวลาจับเนี่ยต้องระวังดีๆนะครับ ถ้าเผลอบาดตัวเองเนี่ยต้องไปให้ครูบาอาจารย์นะครับที่มี นะครับ วิชามีพลังจิตที่แก่กล้าเนี่ยรดน้ำมนต์ให้ นะครับเพราะว่า มีดหมอเนี่ย นะครับมีพุทธคุณพิเศษก็คือ นะครับ ถ้าบาดเนี่ย เรียกได้ว่า นะครับของคุ้มครองของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในตัวเราเนี่ยจะเสื่อมไปเลยนะครับเรียกได้ว่า ใครที่หนังเหนียวแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าโดนมีดหมอเข้าไปเนี่ยถือได้ว่า ไม่อยู่ยงคงเหมือนเดิมนะครับ มีดหมอถ้าสังเกตดูนะครับ <coughs> จะมีรอยสนิมเป็นสนิมบางๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมีดหมอนะครับเพราะว่า โลหะที่นำมาทำมีดหมอเนี่ยส่วนมากจะเป็น โลหะเก่าต่างๆนะครับที่เป็นของทนสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสังฆวานนอนไม่ว่าจะเป็น ตะปูตอกฝาโลงเหล็กยอดเจดีย์นะครับเหล็กขนัน ผีพายตายทั้งกลมนะครับ ต่างๆเนี่ยนำมารวมกันซึ่งมันเป็นโลหะเก่า นะครับด้วยความเป็นโลหะเก่าเมื่อนำมาหลอมนะครับนำมารวมกันอีก นะครับก็จะชอบเป็นสนิมนะครับเพราะว่าไม่ใช่สแตนเลสนะครับเป็นการ รวมโลหะเก่าต่างๆนะครับก็เลยสามารถเป็นสนิมเนี่ย ง่ายมากๆนะครับ แต่ก็แก้ไม่ยากนะครับใช้น้ำมัน นะครับ กำจัดสนิมนะครับชโลมทา ให้สนิมหลุดออกหมดนะครับแล้วก็ก่อนเก็บเนี่ยชโลมน้ำมันแล้วก็ทาแล้วก็เช็ดให้แห้งให้หมาด นะครับแค่นี้เนี่ยสนิมก็จะหลุดออกไปแล้วแล้วก็เป็นการรักษามีดหมอ นะครับให้มี สภาพที่ดี ต่อไปนะครับ ทุกเล่มเนี่ยต้องมีการตอก run number นะครับอันนี้ในหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับ อีกด้านนะครับ มีคำว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็มีโค้ด เล่มไม่ใหญ่นะครับเล่มเล็กเล่มเล็กมากๆเลยนะครับนี่เทียบกับดินเทียบกับปากกา นะครับดูครับสั้นกว่าปากกานะครับ เทียบกับ ตะกรุดนะครับเงินไหลมานะครับ น่าจะอยู่ราวๆแค่ประมาณสามนิ้วนะครับตะกรุดเงินไหลมาเนี่ยแค่นิ้ว เกือบแค่นิ้วไปปลายเกือบสองนิ้วเท่านั้นเอง นะครับเรียกได้ว่าเวลาใช้เนี่ยนำไปใส่หลอดตะกรุด นะครับแล้วก็แขวนคอได้เลย นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้มีดหมอนั่นเอง นะครับ รายการต่อไปนะครับหลายๆท่านเนี่ยชอบถามว่าเป็นหนุมานของหลวงปู่พระมหาศิลาไหมจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับหนุมานของหลวงปู่พระมหาศิลา ไม่มีเนื้อไม้นะครับจะมีหนุมานนะครับโชคพันล้านเนี่ยจะเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อชนวน นะครับอันนี้เนี่ยเป็น หนุมาน นะครับไม้คูณตายพายของหลวงพ่อพัด นะครับ ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ จริงๆวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดเนี่ยผมมีเยอะมากๆนะครับ แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ชม นะครับต่อไปเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะนำมาให้ชมบ้างนะครับเพราะผมเก็บไว้ค่อนข้างเยอะ นะครับแต่เลือกเก็บเฉพาะบางรุ่นนะครับเพราะว่าเก็บทุกรุ่นก็ไม่ไหวเพราะหลวงพ่อพัดเนี่ยท่านสร้างเยอะเหลือเกินส่วนมากเนี่ยผมจะเก็บเฉพาะที่วัดออกอย่างเดียว หลวงพ่อพัดนี่ท่านเก่งนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับแต่อาจจะเป็นด้วยวัตถุมงคลที่สร้างเยอะนะครับ ราคาของวัตถุมงคลของท่านก็เลยไม่แพง สำหรับวันนี้เนี่ยขอจบคลิป นะครับ ด้วยวัตถุมงคลของหลวงปู่ที่ผมนำมาให้ชมนะครับ นะครับก่อนจบนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับลืม เพิ่งได้มานะครับเป็นพระ มารุ่นมหากฐินนะครับเป็นรุ่นแรกที่ออกที่วัดหมื่นหิน วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเป็นเนื้อนวะองค์นี้เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับผมกำลังเก็บอยู่ นะครับดูเป็นเหรียญสวยงามแบบคลาสสิกดูมีความเข้มขลังมาก นะครับผมว่าอนาคตต่อไปเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องแรง นะครับ เห็นได้หลายท่านเนี่ยก็เก็บเหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยก็ยังไม่แพงนะครับอยู่ที่หลักร้อย นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาทุก นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ลมหนาวมาแล้วนะครับอากาศค่อนข้าง เย็นมากๆนะครับต้องรักษาสุขภาพ นะครับไม่นั้นอาจจะเจ็บป่วยได้ นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีโภคทรัพย์นะครับมีสมบัติมีความสุขทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะครับเจริญในธรรม หมั่นสวดมนต์ภาวนานะครับคิดถึงครูบาอาจารย์นะครับทำบุญ นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ บุญญาบารมีของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับปกป้องนะครับปกปักรักษาลูกศิษย์นะครับ ของท่านเนี่ยทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ